ฉันจะไม่ใช่อีลำนำคนเดิมที่ใครจะมาเหยียบหัวฉันได้อีกแล้ว
คุณอาเป็นคนทำให้ชีวิตเราเป็นอย่างเงี้ย
ต่อให้เธอแย่งความรักไปจากฉัน แต่ฉันก็ยังได้ความรักจากทุกคนอยู่ดี
พี่ต้องไม่ปิดโอกาสผม หรือปิดโอกาสตัวเองเพราะอดีตที่ผ่านมาได้ไหม
ฉันจะทำให้เธอรู้ว่า ถ้าฉันอยากจะเหยียบเธอจริงๆฉันทำได้ทุกเมื่อที่ฉันต้องการ
อะไรที่มันเป็นของกู มันก็ต้องเป็นของกู
พิง
คุณอารักน้ำพิง ส่วนน้ำพิงก็รักคุณอา คุณคิดว่าน้ำพิงอ่ะ จะเลวไม่เป็นเหรอ
รำ
ดำจะทำทุกอย่างเพื่อถีบตัวเองขึ้นไปเหยียบหัวทุกคน คุณอารอดูลำได้เลย